ดูเส้นอย่างเดียวนะฮะท่านดูเส้นดิครับ นะท่านดูเส้นครับท่านดูเส้นนะฮะเส้นนะเส้นเนี่ยเต็มเลยนะฮะท่านดูนะฮะ เนี่ยเส้นทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็ รอยสะกิดผิวนะฮะเส้นเกิดจาก รอยเหล็กจานเมื่อราว150 ปีที่แล้วท่านดูนะฮะ ดูเส้นครับ นะครับเนี่ยดูเส้นทั้งองค์เลยนะผงผุดบนเส้นยันนะฮะท่านดูนะฮะ หลวงพ่อเงินพุทธโชตินะดูเส้นผงผุดทั้งองค์ท่านดูนะฮะ เนี่ยผงผุดแล้วเนี่ยสังกติเนี่ย นะฮะที่กว้างเนี่ยตรงกลางก็เป็นร่องเลยนะฮะ นะขอบสังกตินี่ นะ เลยแลดูมีสันนะท่านดูนะ ท่านดูผงทั้งองค์เลยครับท่านนะท่านดูเส้นนะฮะ ท่านดูเส้นเนี่ยยันนะฮะ นะครับท่านดูเส้นยันเนี่ยท่านดูนะฮะ ยันทั้งนั้นเลยท่านดูนะฮะยันบนศีรษะยันทั้งนั้นเลยท่านดูนะครับ นะท่านดูยันนะฮะ ท่านดูนะฮะ เนี่ยยันรอบองค์เลยนะเนี่ยยันทุกจุดแต่ทั้งองค์นะท่านดูนะฮะเดี๋ยวหมุนให้ท่านดูนะฮะ นะครับเดี๋ยวหมุนนะหมุนสักหน่อยนะท่านดูนะฮะ นะท่านดูนะฮะ ดูทรงท่านก่อนนะฮะดูทรงนะฮะดูทรงนะครับ นะดูทรงท่านก่อนนะฮะภาพรวมนะท่านดูนะฮะ เนี่ยท่านดูยันนะฮะ ยันเต็มไปหมดเลยหลังจากออกคลิปเนี่ยก่อนหน้านี้ เลยเรามาศึกษากันเห็นไปพร้อมกันท่านดูนะฮะ ท่านดูนะฮะเดี๋ยวดูยันนะฮะ ท่านดูยันนะฮะเราเห็นไปพร้อมกันนะ เราดูนะรอยขีดข่วนเนี่ยท่านดูนะท่านดูนะรอยขีดข่วนเนี่ยครับท่าน นะท่านดูรอยขีดข่วนนะฮะ นะท่านดูรอยขีดข่วนนะท่านดูนะฮะ เดี๋ยวเราหมุนนะฮะหมุนท่านหน่อยนะฮะ ครับ ยันทั้งองค์นะทุกองค์เหมือนกันหมดเลยนะฮะจะชัดบ้างนะบางบ้างชัดบ้างท่านดูนะ ท่านดูบนศีรษะเนี่ยท่านดูนะฮะ นะครับ นะท่านดูบนศีรษะเนี่ยนี่ชัดละ นะครับ ขยับนิดนึงก็จะหายนะฮะท่านดูนะฮะมาโครก็ดึงท่านดูชัดแล้วท่านดูนะฮะ ท่านดูยันเลยครับบนศีรษะครับ นะยันทั้งองค์เลยท่านดูนะฮะ แล้วเนี่ยผงก็ผุดเป็นเส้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 นเหล็กจานทุกองค์ครับเหมือนกันทุกองค์ครับ นะครับ ท่านดูนะฮะ ยันทั้งองค์เลยท่านดูนะฮะ เนี่ย ทั้งนั้นเลยครับเนี่ยยันทั้งนั้นเลยท่าน นะครับยันทั้งนั้นเลยท่านดูนะฮะ นะท่านดูความงามของท่านนะท่านดูเลยครับ ดูความงามท่านเลยฮะ นะหลวงพ่อเงินพุทธโชติท่านดูความงามของท่านเนี่ยผงที่ผุดที่ปากที่ตา เส้นยันเนี่ยยันบนศีรษะให้ท่านเห็นแล้วนะฮะตรงนี้ยันทั้งนั้นเลยครับมียันครับ ศีลห้าครับไม่มุสาครับ แล้วท่านดูนะฮะ ทั้งองค์ท่านดูนะฮะ ท่านดูนะผงท่านโลหะท่านเป็นสำริดไปแล้วมั้งเนี่ยท่านดูนะฮะ ท่านผสมมาท่านดูนะสังกติสะบัดพลิ้วเลยท่านดูสังกตินะฮะ ที่กว้างนะยุบลงนะฮะ เลยเห็นเป็นเส้นขอบสันนะเส้นเป็นสันท่านดูนะฮะเหมือนสมเด็จแหละครับแล้วท่านดูนะฮะฝนตกทั้งองค์เลยเห็นไหมฮะบล็อกไม้นะท่านดูหน้าตาท่านนะฮะ ท่านดูนะครับ นะครับท่านดูนะฮะ สีไม่ทำสีนะ เข้าไปกับสิ่งแวดล้อมนะดูสีดิครับ ดูสีผิวนะฮะท่านดูนะฮะ นะดูเส้นลงมาลูกตาท่านดูนะเส้นตรงลูกตาท่านเห็นไหมเสี้ยนไม้วิ่งลงมานะจมูกแหลมปัด เส้นนี่วิ่งผ่านตาผ่านปากนะฮะ ผ่านตั้งแต่ศีรษะลงมานะผ่านยันลงมาท่านดูนะฮะ เนี่ยแท้แล้วแท้ยังไงครับท่านดูนะฮะ นะครับ เดี๋ยวหมุนนะหมุนนะท่านดูนะ ท่านดูนะครับ ยันทั้งองค์นะท่านดูนะครับ นะท่านดูสีผิวนะดูผงผุดนะท่านดูนะข้างล่างเนี่ยผงผุดชัดหน่อยนะฮะ ท่านดูนะฮะแห้งอยู่ในตลับนะฮะหยิบออกมานี่ไม่ค่อยอยากจะแตะท่านนะฮะ พยายามไม่ให้โดนนะยิ่ง ส่วนที่สูงที่จมูกพยายามไม่ให้โดนนะใบหน้าท่านดูนะครับ นะท่านดูความงามนะท่านดูนะ ผงผุดเนี่ยท่านดูนะ ท่านดูผิวท่านเนี่ยฮะเป็นเม็ดผงนะ เป็นเม็ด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 นะฮะเมื่อถูกแสงแล้วดูศีรษะท่านดูนะฮะเป็นยันเป็นกลุ่มยันครับ เรียนท่านเลยนะฮะยันนูนหรือยันจมนะฮะท่านดูนะฮะ ศึกษานะท่านดูนะฮะท่านดูนะฮะยันทั้งนั้นเลยท่านดูนะครับ นะครับ ท่านดูนะครับบล็อกไม้เสี้ยนไม้เส้นยันยันฮะผงวุ้นฮะ ยันทั้งองค์นะครบสูตรนะครับมวลสารนะท่านดูนะดูปากเนี่ยท่านดูปากท่านเนี่ยเม็ดผงผุดเลยท่านดูนะโดนเดี๋ยวก็หลุดครับ หลุดอยู่ในตลับเดี๋ยวท่านก็ขึ้นมาใหม่ครับ ท่านดูนะฮะ สภาพนี่เดิมสุดเลยนะท่านดูผงเนี่ยพอกผงเนี่ยตรงเนี่ยท่านดูเห็นนะสีที่แตกต่างตรงเนี้ย เหมือนเจิมผงสมเด็จนะท่านดูเลยครับ สวยนะฮะ สวยมากท่านดูนะฮะ ท่านดูสวยนะฮะท่านดูนะครับ อย่าจับนะเรียนท่านให้ชัดที่สุดเลยเดี๋ยวผมพยายามเข้าใกล้ท่านให้มากที่สุดครับ มือลอยอยู่นะฮะมือลอยอยู่ท่านดูครับ ท่านดูนะฮะท่านดูบนหน้าผากบนศีรษะบนหน้าผากยันทั้งนั้นนะแล้วที่ตาท่านเห็นไหมตายัง ตาผ้าแท้เป็นอย่างนี้ตา150 ปีเป็นอย่างนี้ตาของเก่าอ่ะ นะครับเขาสะบัดในลูกตาเขาขดเขายุบเขารัดนะฮะ ครับ สวยมากท่านดูนะฮะ เดี๋ยวหยิบดูก้นก็ได้นะฮะดูก้นนะฮะ ดูก้นท่านหน่อยนะครับ นะดูก้นนะดูรอยตะไบท่านดูนะฮะ นี่ท่านดูก้นดูรอยตะไบท่านดูนะ นะแล้วรอยตะไบเนี่ยเส้นที่แตกต่างกับรอยตะไบนั่นคือยันครับต้องพลิกครับเนี่ยพลิกนะฮะ พลิกเล่นกระแสงเห็นไหมเริ่มเห็นแล้วรอยสะกิดผิวแล้วเห็นไหม เล่นแล้วเริ่มแล้วเห็นรอยสะกิดผิวแล้วท่านดูนะครับ ยันใหญ่เลยนะฮะท่านดูนะดูยันนะดูรอยที่เขาสวนทางกับเส้นตะไบนะฮะ ขยับนะฮะขยับสิ่งที่แตกต่างนะครับ เดี๋ยวท่านดูนะขยับสิ่งที่แตกต่างแล้วดูยันอยู่นะฮะ นะขยับดูสิ่งที่แตกต่างนะเหมือนเขี้ยวเสือนะท่านดูนะ เส้นที่แตกต่างกับเส้นตะไบนะรอยตะไบเนี่ยเราจะเห็นนะ เส้นนะฮะดูเส้นนะฮะ นะครับท่านดูเส้นนะฮะ นะครับ ท่านดูนะฮะ แห้ง หดนะท่านดูนะฮะ ไม่ผ่านการสัมผัสนะโดนนี่ถือว่าโดนเยอะนะโดนมือผมเนี่ย นะครับ ท่านดูครับ เรามาดูอีกแสงนึงนะท่านดูนะฮะ มาอีกแสงเนี่ยเป็นแบบนี้ท่านดูนะฮะ นะแสงห่างๆหน่อยนะครับ นะครับท่านดูนะมีหลายแสงนะท่านดูนะ เราขึ้นไปหาโคมไฟก็จะอีกแสงหนึ่งท่านดูนะ นะครับ ท่านดูนะครับ สวยครับท่านดูนะความสวยครับท่านดูนะ ท่านดูนะยันทั้งนั้นนะครับคลิปก่อนนั้นนะฮะไม่ถึงนาทีอันนี้เยอะหน่อยนะฮะ ท่านดูนะครับดูตาท่านเลยฮะแท้ไม่แท้ดูตาดูปากเลยที่ปาก คมกริบเลยจมูกรูจมูกมีเลยท่านดูนะฮะ แล้วดูสังกติเนี่ยตรงกลางก็เป็นร่องเหมือนรางน้ำเพราะว่าเขา เป็นผงแล้วก็ขดท่านดูนะฮะดูคำว่าธรรมชาติอยู่ตรงนี้ท่านดูนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขยิ่งขึ้นครับ